สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลวันนี้เต่าทองพามาดูช้างมาที่กกอกนะครับ มาจากน้องมะนาวมาจากสุรินทร์นะมะนาว
อิ่มแล้วมั้ง
อันนี้ก็อันนี้ก็
อืม
ไม่ยัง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 เขายังไม่อิ่ม
สุรินทร์นะ เออ ภาษาสุรินทร์เขาเรียกอะไร
ไหน
เขายังไม่อิ่มเขายังไม่อิ่ม
ช้าง
ต้นไรต้นไร
เอ๊ะ
ตันไรตันไร
ต้นไร
ตันไร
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 ตันไรนะ
เดี๋ยวเขากำลังเคี้ยวอยู่
อ๋อ เขากำลังเคี้ยวอยู่
เช้ากำลัง
เออเขากำลังเคี้ยวอยู่
เสียวๆเนาะ
อ๋อยังเต็มปากเขาแล้วนะ
อ๋อยังเต็ม
ใครจะลอดท้องช้างได้
เออใครจะรอดท้องช้างอ่ะ
ใครจะให้ช้างเหยียบหลังได้นะใครปวดหลังนะ
เออ ไม่ วันนี้ไม่มีช้างจะรอดท้องช้างเหรอ
กินเยอะๆนะ
นู่นนู่นนู่นช้างมาแล้วนู่น
เฮ้ยช้างเจอช้าง
แรงนะแรง
เออช้างเจอช้าง
แรง
ก็มาให้ช้างกินได้เนาะ
จะรอดท้องช้างไหม
ใครจะรอดเดี๋ยวให้ผมไปเดินคนแรกเหรอไม่เอานะ
ครับอ่าเดี๋ยวให้ไป
มัวจริงเหรอโอ้ภาพมันมัวบอกเดี๋ยวนะ
โอ้ยจำกันได้นี่ นี่มะนาวจำได้
มันเป็นเพราะว่าผมโหลดไอ้นี่หรือเปล่า
มะนาวจำได้
อ๋อ ผมรู้แล้วภาพมันมัวเพราะอะไรผมเพราะผมโหลดคลิปอยู่
แซ่บบอกมะนาว อืมมะนาวจำได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันผม
ซื้อเบนให้เราเด้อ
ครับผม
อืม
อืม
อ่าภาพชัดขึ้นไหมครับ พอดีผมเมื่อกี้ผมโหลด
นู่นนะคะ คนสวยขี่ช้างค่ะ
โหลดคลิปนะครับนะ
ฮะ
นี่นะครับโอ้
ฮะ
ยนี่นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ขี่ช้างแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว
ดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้โห
นะคะ คนสวยขี่ช้างนะคะ
นี่นะครับ
อ่าครับผม
เออขี่ช้างพายทองคุณนะคะ
อืมมะนาวนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่
พี่หนูนานะครับ
เอาน้ำใส่ถังให้ช้างกินจ้า อ๋อ กินมาจากบ้านย่าชีเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้
อืม
เออ รถมารถมาระวังระวัง
อยู่มันก็เลยช้านะครับเน็ตมันก็เลยเบลอ
ซื้อแล้วเดี๋ยวบ่เนาะเปลี่ยนได้บ่เปลี่ยนใหญ่ๆได้บ่
อืมพี่หนูนาโชว์หน้าสวยๆสิ
อยากได้ใหญ่ๆเนาะมันคือจะนั่งมาก
โอ้โหชัดแล้วชัดแล้วโอเคครับผมนะโอ้โหพี่หนูนาระวังตกเด้อหงายท้องนี่งานงานนี้ราคาเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีนั่งด้วย โอ้โห มีนั่ง โอ้โห อ๋อ มันนั่งให้ลง
เจ็บหัวเข่าหรือเปล่าเนาะช้างน่ะ
โอ้หวัดดีเป็นด้วย โอ้
สีดอสีดอฟังคูณ
อืม
โอ้กินเป็นหวีเลย โอ้เป็นหวีเลย
หนีเลยครับ
โอ้โอ้กินมาเป็นหวีเลย
ทองคูณหิวใช่ ทองคูณหิวทองคูณขอบคุณแล้วนะคะ
ไม่ใช่พี่กับน้อง
พี่กับน้อง
พี่กับน้องพี่กับน้อง
อุ้ยทองคูณหิวมากเลยอ่ะ
อิ่มแล้วบอมีมีมีจะเอาเบิ้ลมี
อุ้ยโอ้ยพ่อพ่อ
กินหวีหวีเลย
ทองคูณ
จะเบิ้ล
มีเบิ้ลเลยนะมี
ทอง
โอ้มีเบิ้
เบิ้ลเลยนะ
คูณ
ลโอ้
มีเบิ้ลนะเบิ้ลหวีเบิ้ลหวี
โอ้
มีเบิ้ลสองหวี
ทองคูณเอาสองหวีเลยค่ะทองคูณเอาสองหวี
เบิ้ลสองหวีเลยนะ
อ๋อมีขอบคุณด้วยโอ้มี
เลย
มีขอบคุณด้วยครับ
นะคะทองคูณ
ขอบคุณด้วยครับผม
มีขอบคุณด้วย โอ
ขอบคุณ ทอง้คูณขอบคุณนะคะ ทองคูณหิวมาก
ขอบคุณขอบคุณ
ใช่หิวหิวมาก
หิวมากหิว
อ่านะคะ
แน่เลย
มากเนาะ
อันนี้นะคะ
ใช่ครับเบิ้ลสองหวีนะนี่เมื่อกี้
สวัสดีค่ะ
นะครับผมตัวน้อย
ครับ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแอนชาแนลนะคะ
กินเก่งสุดยอดใช่ครับ
วันนี้ช้าง
ช้างช้าง
มะนาวนะคะกับทองคูณนะคะกำลังบุกนะคะ
นิกกี้นิกกี้
ถึงกกอก
นิกกี้
นี่
เป็นช้างจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
โอ้โอ้
นิก
นิกกี้
โอ้
กี้เห่าแล้วค่ะตอนนี้นิกกี้
นิกกี้
นิกกี้เฮาอย่างเดียว
กี้
นิกกี้
เลย
อือหือนิกกี้นิกกี้
นิกกี้นิกกี้เฮาอย่างเดียวเลยเนาะ
นิกกี้ไม่กลัวเลยเนี่ยนิกกี้เห่าอยู่นะคะเนี่ยค่ะ
นิกกี้
อ่านิกกี้นะคะ
เดี๋ยวพี่ติดเหลียงเด้อ เนี่ยช้างครับช้างตัวใหญ่
ขอหน่อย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 
นี่
เออนี่นะคะ
เอานิก
อ่าสำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมดูนะครับกดติดตามกดไลค์กำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับช้างมาจากสุรินทร์นะครับ.